สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับน้องฟิวนะคะ วันนี้น้องฟิวก็มาที่หัวหินนะคะ แล้วก็เจอน้องๆชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อโบตันค่ะใบเตยค่ะ
น้องโบตันน้องใบเตย
ชื่อไบร์ทครับ
น้องไบร์ท
โซเชียลครับ
น้องโซเชียล โอเค ก็วันนี้นะคะ เราจะมาเล่น XO กับน้องๆกันห้าตามมา แบ่งฟัง อึ๊บ งั้นพี่จะอยู่กับฝั่งผู้หญิงนะ ผู้หญิงต้องมีสามคนนะ เราสู้ไหวใช่ไหม โอเค มางั้นเริ่ม มาหนูมาอยู่กับพี่นะ
เล่นทั้งหมดห้าตา ใครสามก่อนคนนั้นชนะ
ห้าตานะ โอเคนะ
อ่ะตาแรกนะครับ
ฮึบ เดี๋ยวส่งคนไปเป่ายิงฉุบใครเริ่มก่อน ใครจะไปเป่าไปเป่าเลย
ชุบชุบชุบเอาไหม
เป่าเดียว เป่าเดียว หนึ่งสองสาม
สองสามเป้าลืม
เอาเริ่มก่อนอ่ะ ใครเป็น X ใครเป็น O
ผมเอ็ก
อ่ะ X อ่ะ หนูเขียนเลย อ่ะ O ปึ๊บ เอาไปเร็ว ไปเร็ว เอาไปไป
อุ้ย
เออ เออเสมอแล้วไหมเนี่ย อืม อืม
ตักเลยครับ
เอาหนูหนูหนูเออ เสมอ
เสมอ
เสมอนะครับ ตาแรกเอาแล้ว
นี่ค่ะ เมื่อกี้เราเริ่มรอบนี้ใครเริ่มพี่เริ่มนะ
ตาที่สองนะครับ
อ่ะงั้นพี่โอตรงนี้ อ่ะหนูเขียน เออ อืม เฮ้ย เราโอ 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 เราโอ
หลงแล้ว
ตายพี่นะปึ๊บ เสมอแล้วเสมอแล้ว
เสมออีกแล้วตาที่สองก็เสมออีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสมอ
เราไม่ได้แล้วมามาเล่นตรงนี้ดีกว่ามา เราเริ่มก่อนเลย
ตาที่สองเสมอนะครับ
อ่ะหนู
คิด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 
เราโอเราโอ
ไป
อ่ะ เออ จึ๊บ จึ๊บ
ไปดูดีดี เออ
เออ
ดูดีสุดแล้วเนี่ย เสมอแน่นอนแน่
เสมอแล้ว
โอ้โห ตาที่สามก็เสมออีกแล้วเหรอ
เสมออีกแล้วอ่ะ
เสมอ
โอ้โห อ่ามาตาที่สี่ต่อนะครับ
มา
นี่
ลงทะเลไปเลยเนี่ย
โอ๊ย
ตาที่หนึ่งนะครับ เสมอ ตาที่สองเสมอนะครับ ตาที่สามก็เสมอนะครับ
อ่ะเราเริ่มก่อนเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นตาที่สี่แล้วนะ
อ่ะไป โอ อ่า
ฮันแน่ลายจริง
เฮ้ย
<laughs>
เสมอ
เสมออีกแล้วสี่ตา
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เสมออีกอะ
ใช่ อ่ะตาสุดท้าย
ตาสุดท้ายตาตัดสิน
ปิดตาเขียนเลยไหม
ตาเขียนจบ
นี่
อ่ามาอันนี้จะเป็นตาที่ห้านะครับ เสมอกันสี่แล้วนะครับ
อ้าว
อ่าเริ่มเลย
ฝั่งเราเริ่มฝั่งเราเริ่มไปเลย อ่ะหนูต่อ ระวังนะ ระวังนะ เอ๊ะดูเลยใครชนะเนี่ย เราลงลงเลยลง
เออ โอ้โห
ตบตบมือแล้วตบมือเอ๊
โอ้ยฝั่งโน้นเขาร้องโอ้โหเลยเมื่อกี้
แพ้เสมอมันตั้งสี่เห็นไหมบอกแล้วตาสุดท้ายเราชนะไหมจับมือจับมือเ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 อนี่เห็นไหมบอกแล้ว
ไหนยกมือหน่อยยกมือหน่อยโอ้โห โอ้ภูมิใจไหม
ว่าจะใช้แผนนี้
นี
สรุป่เริ่มมาโดนยิงพื้นต่าง
เหรอ โอ้โห่ภูมิใจไหมสามต่อสองชนะ
นี ชนะเด็ก
<laughs> เฮ้ยแต่น้องก็เก่งอยู่นะเออเป็นไงฟิลเล่นกับน้องสนุกไหมวันเนี้ย
เออ เหนื่อยเลยอ่ะ
เหรอ
กินพลังงานมากตอนนี้
ใช่ไหมถ้าถามน้องหน่อยแล้วอายุเท่าไหร่กันแล้วคะลูก
ใช่
อายุค่ะ อายุเก้าค่ะ
เก้าขวบ
เก้าขวบหนูแล้วคะลูก
เอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอู้
เก้าขวบครับ
เก้าขวบ
เก้าขวบ
เจ็ดขวบครับ
เจ็ดขวบ
เจ็ดเก้าสิบเอ็ดเก้า
เหรอแล้วฝั่งโน้นอะ
ไปดู
น้องลอยลงทะเลไปแล้ว
ไปเร็ว
ไอ้น้องๆเขาก็มาเล่นน้ำที่นี่ถือว่าแบบโอเคอยู่นะ
ใช่ อะไรนะ
เก้า
น้องเก้า
เก้าเออ
ก็เก้าสามสิบเอ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ่าฮะ
เก้าแต่อยู่ปสี่
อ่า
ครับหนูมาเล่นน้ำที่นี่ทุกวันป่ะลูก
ไม่ทุกวันครับ
เฉพาะแบบวันหยุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เห็นเดินจับปงจับปูมีด้วยเหรอแถวเนี้ย
มีตรงตรงนู้นหอยเยอะครับ
หอยอะไรอะครับ
หอยแมงภู่
อ่ะนอนเลย
ใช่
หอยอะไรอะครับ
หอยแบบนี้อย่างเงี้ย
ไหนอะลูกขอดูหน่อย มันยังเป็นอยู่อะครับ อ๋อหอยทรายเปล่า
หอยหอยเสียบ
เรียกหอย หอยเสียบเหรอลูกเออไม่รู้จักอันนี้เรียกหอยเสียบเหรอครับ
นี่อันนี้ปูด้วย
มีปูด้วย ตัวใหญ่มากเลย หอยเสียบเหรอครับ ครับ
เอาใส่เข้าไปอีก
โอ้ อันนั้นปูอะไรอะเมื่อกี้อะ
ปูปลอม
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 โอ้โห
ปลอมมาใส่
อุ้ยเหมือนปูปิงเหมือนปูจริงนะเนี่ยน่ะ
แล้วนี่ฟิลเล่นอะไรคะ
หนูจะกำลังสร้างปราสาททราย
เหรอย้อนวัยเด็กเหรอลูก
แล้วเราไปหา
ใช่
ปูมันต้มสุกอยู่นะ
อืม
ปูมันปูมันส้ม
เฮ้ยแต่ตอนเย็นๆบรรยากาศที่นี่ก็ดีอยู่นะฟิลนะ
ใช่สร้างปราสาทสร้างปราสาทนี่น้องไม่อย่างนี้คนละอันเลยอ่ะ
หรอพ่อเห็นตั้งแต่น้องเดินลงมาแล้วน้องพกส่วนตัวมาเลย
อันนี้พี่เอาของใครมาไม่รู้พี่ขอยืมหน่อยนะ
อันนี้ปล่อยนะ
นั่นน่ะ
ปล่อย
มาแล้วตักตักใส่นี้มาตักใส่นี้มา เออตักใส่มาตักใส่มา
สร้างเป็นด้วยเหรอลูก
ไม่เป็น
<laughs> แล้วน้องอะน้องเป็นไหมประสาทอะ
น้องเซียน
เป็นค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้น้องทำให้ดู
แต่ถ้าไม่เตียนก็ไม่รู้ใช่ไหม โอ้เขานั้นเท แพ้เพราะโดนเหลี่ยมสองทาง
จริงดิโดนเหลี่ยมเลยเหรอเมื่อกี้อะ
แม่พอโดนเหลี่ยม แรงมาก
เหลี่ยมสองทาง
ไปหนึ่งหนึ่ง
ล้าเหลี่ยมสองทางเลย
หนูเอาให้มันลงเต็มแป้นแป้นพิมพ์เดี๋ยวพี่วางนี่ก่อน ฮึบ
เราไปเล่นน้ำกับคนนู้นก่อนนะ
อึ๊บ โอเคครับ
คนดูบ่
เอาวางไว้ตรงกลางวางไว้ตรงกลางตรงนี้ตรงนี้
ไม่ตั้งใจเลยเลย
ปึ๊บ เอ
ประสาทเราจะยับ
๊
โอ้มีผู้ชายคนเดียวโอ้
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราก็ผู้ชายเหมือนกัน
อ่ะหนูเอาใส่ในนี้มาหนูเอาใส่นี้มา
<laughs> มีสองคนนะตรงเนี้ย อันนี้หนูปั้นอะไรอะลูก ปราสาทเหรอครับ
ประสาทยักษ์
โอเค
หาอะไรขุดไหมลูกเผื่อโดนแก้วโดนอะไรอย่างเงี้ยเศษกงเศษแก้ว
โป๊ะ
ไม่มีหรอครับ
แต่บางทีจะมีแค่เศษเศษหอย
ครับอ่ะนี่เลยนะโอ้โห
อืม พ่อเอาหนังยางออกให้หน่อย ดึงยืดยืด
นอนดูน้องขุดได้เป็นหลุมแล้วฟิล
แล้วเอาน้ำมาใส่เนี่ยใช่เลย
ใช่เหรอ หาอะไรอยู่ลูก
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
อย่าออกเลย
นี่น้องฟิลบอกว่าฝั่งนี้กำลังสนุกเลย
ใช่กำลังขยันสร้างเพราะนึงนะ
มันคืออะไรก่อน
มันคือปราสาทอ่ะ
อ้าวตก
เหมือนเสาปูนอะไรสักอย่างหนึ่งอะฟิล
แรงมาก
<laughs> อะไรนะครับ
ถ่ายตอนโดดน้ำ
อันนี้คุยกับใครครับ
นี่ตากล้อง คุยกับตากล้อง
<laughs> หยอก ได้ดิครับลูก
ผมจะไปโดดน้ำแล้ว
กล้องเดี๋ยวก่อนดิพี่ตากล้อง
โหพี่ตากล้องภูมิใจมากเลยเรียกพี่ <laughs> ไหนอะถ้าโดดน้ำอะอ่ะ
ดำน้ำได้ไหม
ได้ได้ได้น้องว่าอ้าวลุย โอ้โห น้องหายไปแล้ว
หายไปพร้อมคลื่นแล้วอ่ะ น้องดำน้ำได้ไงอ่ะไม่แสบตาเหรอลูก
เออ ฮะ อุ้ยน้องเขาอยู่กับทะเลอยู่แล้วอุ้ยดูฝั่งนี้ดีกว่า
เซียน ต้นคิดมาก
โอ้
ดูของหนู
นี่ พอล้วงมาปุ๊บมันจะเป็นบ่อน้ำเล็กๆเลยนะ
แม่ไม่บอกว่าถนนหอย
ไหนอ่ะ
ของถนนหอยของหนู อ่ากำแพงข้ามเมืองจีน
ไหนก็ดูหน่อย present หน่อยค่ะ
กำแพงเมืองจีนหอย
แล้วไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย <laughs> แอดด้า <laughs> มีฉลามด้วยอืม อ่ะแล้วฝั่งโน้นน่ะลูก ฝั่งนี้อะไรอะครับลูก
ถนนหอย
ถนนหอย โอ้โหไอเดียดีมากเลยนะครับเนี่ย นี่เลยนะวันนี้ก็ได้มาเจอน้องๆนะแบบเออก็ดีใจนะได้เจอน้อง FC นะครับมาเล่นกับน้องด้วยนะครับวันนี้น้องๆน่ารักทุกคนเลยนะครับอ่าน้องฟิวบอกน้องแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปกันแล้ว
พี่จะไปแล้วนะ
เออ bye bye นะครับทุกคน bye bye เจอกันนะลูก bye bye
จะแวะมาเพราะรถจอดอยู่ตรงนี้
เออ
หนูอยู่ถึงกี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวหนูกลับแล้วค่ะหนูหนาว
หกโมง นี่ห้าโมงครึ่ง
ครับ ใกล้ได้กลับแล้ว
เอากูกลับหกโมงเย็นได้ไหม
<laughs> ตึงนะเนี่ยเรา
ไม่อยากถ่ายกับเขาก่อน
<laughs>
ยังไม่ห่าวยังไม่ง่วง
อันนี้ก็โอ้
ไม่ผิด
หนาวยังยังไม่หาวยังไม่ง่วง
ตอนตีสี่ตีห้า
โอ้ อ่ะมาน้องๆทุกคนบ๊ายบายลูกบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ อ่ะแล้วเจอกันใหม่นะ
น้องจะไปกระโดดน้ำแล้ว
อ่ะไป บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะลูกไปดูในคลิปด้วยนะ บ๊ายบาย
เอาอีกเอาทั่วหมดเลย
พี่ฟิวอีกช่องหนึ่งพี่ฟิวชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อฟิล Happy Channel เหมือนกัน โอเคนะ
เข้าไปดูนะลูกนะมีหนูด้วยนะจ้า
โอเคครับ
อ่ะไป
บาย
บ๊ายบายน้องน่ารักมากเลยนะอุ้ยร้องไห้เลยเหรอ
เดี๋ยวกลับมาหนูจะดู เหงื่อ
อ๋อ <laughs> นึกว่าร้องไห้เลย
เดี๋ยวกลับมาหนูจะรอดูน้องสร้างให้มันยาวถึงนู่น
ได้ค่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวต่อไปน้องฟิวบอกว่าจะขึ้นไปทานอาหารด้านบนแล้วนะครับ